ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ 27 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง อย่ากลัวความตาย ศัตรูตัวสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตาย 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 26 พี่น้องคะ มีความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตในคำพูดของเปาโล ในข้อพระคัมภีร์หลัก นั่นคือข้อเท็จจริงที่เขาไม่ได้พูดว่า ศัตรูสุดท้ายที่จะพ่ายแพ้คือความตาย แต่เขาใช้คำว่า ถูกทำลายแทน นั่นเป็นเพราะว่าความตายได้พ่ายแพ้แล้ว แต่ยังไม่หมดสิ้นไป เมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดหลายคนจึงยังกลัวความตายอยู่ ฮีบรูบทที่ 2 ข้อที่ 14-15 ให้คำตอบว่า บุตรทั้งหลายมีเลือดและเนื้อเช่นกันอย่างไร พระองค์ก็ทรงมีส่วนเช่นนั้นด้วยอย่างนั้น เพื่อโดยทางความตายนั้น พระองค์จะทรงทำลายมารผู้มีอำนาจแห่งความตาย และจะทรงปลดปล่อยบรรดาคนเหล่านั้นที่ตกเป็นทาสมาตลอดชีวิต เนื่องจากความกลัวตาย ผ่านทางการสิ้นพระชนม์แทนที่เสียสละ พระเยซูเจ้าทรงทำให้มารซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีฤทธิ์อำนาจแห่งความตาย ไม่มีฤทธิ์อำนาจ พระองค์ทำลายสิทธิอำนาจและความสามารถในการฆ่าของมัน ดังนั้นซาตานจึงไม่มีฤทธิ์อำนาจอีกต่อไป แล้วตอนนี้มันทำอย่างไร มันใช้กลอุบายหลอกลวง และทำให้ผู้คนหวาดกลัว ความกลัวเป็นสาเหตุที่หลายคนต้องตกอยู่ภายใต้ความตาย ทำให้ผู้คนตกอยู่ในความเป็นทาส ทำให้พวกเขาตัวสั่น และปฏิเสธที่จะทำสิ่งที่ควรทำ แต่ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูปลดปล่อยมนุษยชาติจากความตายอย่างสมบูรณ์ คุณต้องมาถึงจุดนั้นในชีวิตคริสเตียนของคุณ ที่คุณไม่กลัวความตาย ที่ที่คุณสูญเสียความกลัวของคุณไป พระเยซูทรงมีกุญแจแห่งนรกและความตาย พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือความตาย ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป จงอ่านพระคำที่ทรงปลอบประโลมใจของพระองค์ว่า เราเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ เราได้ตายแล้ว แต่นี่แน่ เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจ และเราถือลูกกุญแจทั้งหลายแห่งความตาย และแห่งแดนคนตาย วิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 18 ในยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 24 พระองค์ตรัสว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครฟังคำของเรา และวางใจผู้ทรงใช้เรามา คนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว คุณได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว คุณอยู่ในสังเวียนแห่งชีวิต นี่ไม่ใช่คำสัญญา ความตายทางกายเป็นผลจากความตายฝ่ายวิญญาณ ถ้าไม่มีความตายฝ่ายวิญญาณในตัวคุณ ก็ไม่ควรจะมีความตายทางกายในตัวคุณ พี่น้องคะ ยอห์นกล่าวซ้ำคำพูดเดียวกันในจดหมายของเขา เมื่อเขากล่าวว่า เรารู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 14 ฮาเลลูยา จงระลึกไว้เสมอว่า มารไม่มีสิ่งใดเลยในตัวคุณ นั่นคือความตาย ความเจ็บป่วย ความอ่อนแอ ความอ่อนแรง เช่นเดียวกับที่พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 30 ว่า เราจะไม่สนทนากับพวกท่านนานอย่างนี้อีก เพราะว่าผู้ครองโลกกำลังจะมา ผู้นั้นไม่มีสิทธิอำนาจอะไรเหนือเรา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้า สำหรับชัยชนะเหนือความตายที่เรามีในพระคริสต์ ชีวิตที่ฉันดำเนินอยู่ในเนื้อหนังตอนนี้ ฉันดำเนินชีวิตโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของฉัน ผู้ทรงรักฉันและประทานพระองค์เองเพื่อฉัน ฉันดำเนินชีวิตอย่างไม่หวั่นไหว เนื่องจากรู้ว่าฉันได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ชีวิตของพระเจ้าในตัวฉัน ทำให้ฉันเหนือธรรมชาติและความเจ็บป่วย โรคภัย ความล้มเหลว ความตาย และมารไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์